สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับวันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลาในประเทศไทยคือ เก้าโมงสามสิบนาทีครับวันนี้เป็นวันครูนะครับขอรำลึกถึงพระคุณครูทุกท่าน ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาครับ แรงบันดาลใจในคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องของ แลนด์บริดจ์ครับซึ่งกำลังเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้ ในมุมมองของผมก็คือโครงการแลนด์บริดจ์ ของรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยก็ ความยิ่งใหญ่เนี่ยสำหรับตัวผมเองนะครับเปรียบเสมือนเหมือนกับ การขุดคลองปานามาคลองสุเอซเมื่อสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าและทุกวันนี้ คลองสุเอซที่อียิปต์และคลองปานามา ที่ ประเทศปานามาในการเชื่อมโยง มหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรแอตแลนติกและคลองสุเอซก็คือเชื่อมกับ ในส่วนของยุโรปกับเอเชียนะครับและในส่วนของแลนด์บริดจ์ที่กำลังจะ รัฐบาลกำลังจะทำเนี่ยนะครับ ที่สมัยก่อนที่เราเขาเรียกว่าจะเรียกว่าคอคอดกระนะครับตอนนี้มาเป็นแลนด์บริดจ์ที่จะเชื่อม ทะเล มหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกก็คือถ้ามอง scope ลงมานิดนึงก็จะเป็น จังหวัดระนองท่าเรือจังหวัดระนองกับท่าเรือจังหวัดชุมพรนะครับที่เป็นแลนด์บริดจ์ แต่สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าวันนี้ก็คือท่าน นายกทักษิณครับ ท่านนายกทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ พูดถึงเรื่องแลนด์บริดจ์ เมื่อสิบปีก่อนครับยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบหก ครับ หรือ ยี่สิบเจ็ด October สองพันสิบสาม ครับ เรามาดูสิ่งที่ท่านเขียนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านก็โพสต์รูปคอคอดกระประเทศไทยนะครับนี่ แล้วก็มีเส้นขีดๆเนี่ยนะครับอ่ะมาดู นายกทักษิณพูดถึงอะไรบอกว่า หายไปหลายวันครับ เพราะหลังจากกลับจากเกาหลีไปแวะสิงคโปร์ขณะที่อยู่สิงคโปร์ ก็มีเพื่อนที่เป็นเจ้าของท่าเรือที่ใหญ่มากของมาเลเซียเป็นคู่แข่ง โดยตรงกับท่าเรือสิงคโปร์มาเชิญ ผมไปดูกิจการของเขา เพื่อขอคำแนะนำในการขยายกิจการ เขาได้รับสัมปทานเขาได้รับสัมปทาน ที่ดิน ผืนใหญ่ติดทะเลจากรัฐบาล มหาเด มหาเทเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ และมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พร้อมกับเราพร้อมกับประเทศไทยหรือว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต่อมาโชคดี ได้บริษัทโอ้ผมออกเสียงลำบากมากผมขอสะกดแล้วกัน M A E R S K ซึ่งเป็น บริษัทเดินเรือใหญ่อันดับหนึ่งของโลกมาถือหุ้น เขาจึงแย่งลูกค้าจากสิงคโปร์ได้มาก ปัจจุบันมี ปริมาณสินค้านะครับมีปริมาณสินค้า ขึ้นลงอยู่ที่ แปด ล้าน ที อี ยู วงเล็บหน่วยนับสินค้า ที่บรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ยาว ยี่สิบ ฟุต วงเล็บปิดครับมากกว่า ท่าเรือไทย สอง เท่า แต่ก็ยังน้อยกว่าสิงคโปร์ ปรากฏว่าส่วนใหญ่เป็นสินค้าผ่านไม่ได้เป็นสินค้าที่ลงณประเทศมาเลเซียอย่างเดียวที่สิงคโปร์ก็เช่นเดียวกัน ผมหันไปมองฝั่งสิงคโปร์ เข้าคิวยาวเป็นวันๆแต่ฝั่งมาเลเซียไม่มีคิวเลย เพราะเป็นท่าเรือใหญ่มาก ปัจจุบันมี สิบสอง เบสนะครับน่าจะออกเสียงนี้นะ และกำลังจะขยายเป็น สิบห้า เบส นี่เป็นศัพท์เฉพาะหรือเปล่าของเขา ลองแปลดูสิ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเสียเวลา ที่เล่ามาให้ฟังก็เพราะ ว่า อยากจะบอกว่าเขากล้าหาญมากที่ กล้าชนกับสิงคโปร์ที่ผูกขาดการขนส่งทางทะเลมานาน แต่ที่เขากล้าเพราะรัฐบาลมาเลเซีย แบ็คเขาเต็มที่และสถานที่ที่ทำท่าเรือ ตอนนี้ก็ตรงกับตำราที่ว่า ทำเลทำเลทำเลภาษาอังกฤษเรียกว่า location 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 นั่นเอง นั่นเป็นการท่าเรือ แล้วเขายังมี free zone ที่มีการมาตั้งโรงงานประกอบรถยนต์บ้าง สินค้าหนักบ้าง แล้วส่งไปขายประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งเขาอยากให้ทำปิโตรเคมี ที่เก็บน้ำมันและโรงกลั่นแข่งกับสิงคโปร์เต็มที่ ความกล้าของเขาทำให้ลีกวนยูเคยนำไปพูดในสภาว่า ท่าเรือสิงคโปร์ต้องไม่แพ้ไอเด็กลูกชาวนาภาคเหนือมาเลเซียคนนี้ นายกทักษิณเขียนต่อนะครับบอกว่า ผมไปเสร็จ ผมถึงบางอ้อเลยว่าทำไม ความพยายามในการสร้างคอคอดกระหรือแม้แต่ หรือแม้กระทั่ง ไม่ขุดเป็นคลองทำแต่เหมือนสะพาน บกเชื่อมสองฝั่ง เรียกว่าแลนด์บริดจ์ครับนี่นายกทักษิณเขียนเมื่อ สิบปีที่แล้วครับ ตะวันตกอันดามันและตะวัน ออกมาอ่าวไทยไม่เกิดสักที เพราะถ้าเกิด ท่าเรือสิงคโปร์และมาเลเซีย จะแห้งตายทั้งคู่ เพราะเป็นสินค้าที่ เป็นสินค้าผ่านวงเล็บ transshipment จะไม่ไปทางใต้แน่เพราะ ทั้งน้ำมัน ประหยัดการเดินทางอย่างน้อยแปดวัน มันบอกอะไรให้รู้อย่างหนึ่งว่า ประเทศไทยของเรา อยู่มาอย่างไม่เคยมียุทธศาสตร์เราแก้ปัญหาวันต่อวัน เราไม่ค่อยคิดอะไรที่เป็นแบบ long term เพราะการเมืองเราไม่พัฒนา มีการทะเลาะเบาะแว้งรัฐบาลจะอยู่สั้น ก็เลยไม่มีข้าราชการองค์กรรัฐ เอกชน ก็ไม่เคยคิดจะทำอะไรที่เป็น long term อย่างนี้ ที่เป็น long term อย่างมียุทธศาสตร์ สงสัยคงต้องมีหลักสูตรหมากรุกสากลในโรงเรียนเสียแล้ว เพราะจะสอนให้เด็กได้คิดวิธีการเดินแบบมียุทธศาสตร์ มีสมาธิ และรู้เขารู้เรา นะครับ นายกทักษิณเขียนต่อครับบอกว่า วันนี้เรา ยังวันนี้ เรา วันนี้เรารู้เรายังน้อย แต่รู้โลกรู้ภูมิภาคอื่นยิ่งน้อยไปอีก เราอยู่ในโลกของการ แข่งขัน ถึงแม้ว่าถึงแม้เราจะไม่ โอเคโทษครับถึงแม้เราจะบอกว่าเราไม่แข่งขันกับใครเลย เขา ก็บอกว่าโลกมันเชื่อมโยงกันหมดแล้ว คน สินค้าเงินทองข้อมูลข่าวสารความรู้ มันไม่หยุดนิ่งมันเดินทางไปได้ทั่วโลก คุณไม่แข่งผมผมจะแข่งคุณนี่คือความจริงของโลกปัจจุบัน ผมขอให้ นายกทักษิณเขียนทิ้งท้ายนะครับ ผมขอให้ระดับประเทศระดับองค์กรในประเทศ น้อยใหญ่ ทั้งรัฐและเอกชนต้องอยู่อย่างมียุทธศาสตร์จึงจะเอาตัวรอดในโลกใหม่ ครับ ขอให้โชคดีเป็นของคนไทย และประเทศไทยครับ นี่คือสิบปีที่แล้วครับ นายกทักษิณเขียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด October สองพันสิบสาม หรือ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก เรื่องแลนด์บริดจ์เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับและชีพธรรมคำวิเศษอ่านวันนี้ครับ อังคาร สิบหก มกราคม สองห้าหกเจ็ด สองศูนย์สองสี่ ในขณะที่นายกเศรษฐา ทวีสิน กำลังบินไปประชุม World Economic Forum ที่ดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อโปรโมทเชิญชวนนักลงทุนจากทั่วโลกมาลงทุนโครงการแลนด์บริดจ์ ที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลเพื่อไทยที่ต่อยอดจากวิสัยทัศน์ของรัฐบาลอื่นๆนะครับของรัฐบาลอื่นที่ทำกันมานะครับไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลสรยุทธ์ สุรยุทธ์ นะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐบาลชวนหรือใครก็ตามเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรัฐบาล ของประเทศไทย และหวังว่าจะเสร็จในรัฐบาล เศรษฐา ให้ เพิ่มเติมเพิ่มพูนเศรษฐกิจความมั่งคั่งให้กับ ประเทศไทยของเรา ให้ประเทศของเรายิ่งใหญ่ ไม่แพ้ คลองปานามาคลองสุเอซและ โครงการแลนด์บริดจ์ของประเทศไทยนะครับจะเป็นเส้นทางการเชื่อมโยงการค้าของโลก และทำให้ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจในเรื่องของการเดินเรือ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ สวัสดีครับ